พามาดูศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกองบินห้าทุกคน นู่นมีมันมีกวางอยู่ด้านในเลย เดี๋ยวลองไปติดต่อมีเจ้าหน้าที่อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ จะพาเขาไปชมด้านในครับ สวัสดีครับพี่ แล้วข้างในนี้เขาไปดู ต้องจ่ายยังไงอะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับไม่ต้องถ่ายข้างในมีมีเป็นสัตว์อะไรบ้างอะครับ มีกวางกับแพะใช่ไหมครับอืมโอเคขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันทุกคน นี่ว้าว นี่ทุกคนหูกวาง พี่พี่เขาเอาไอ้ตรงนั้นเป็นอะไรอะอาหารเหรอ อาหารมีปะในกล่องนั้นอ๋อนี่อันนี้เป็นอาหารอยู่ในนี้ผมไม่เห็นเมื่อกี้ ต้องต้องซื้อไหมครับนี่หรือว่ายังไง ครับเอาถ้วยถ้วยเท่าไหร่อะเอาสองถ้วยครับ อ๋อต้องต้องซื้ออาหารตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาจ่ายให้นะสองถ้วยนะ นี่ทุกคนได้มาแล้วโอ้ยแล้วแล้วแล้วเป็ดมันกินอะไรครับเนี่ย
กินอาหารเหมือนกันครับ
เหรอโอ้วิ่งมาหาเลยทุกคนดู <laughs> เอาแล้วทีนี้จะให้อะไรก่อนแล้วเนี่ย แล้วกวางนี่เอาเอาใส่ในรางใช่ไหมครับ อ๋อโอเคนี่ทุกคนเอาแล้วแล้วเป็ดมันก็เดินตามเอานี่ดูทุกคน เป็ดก็เดินตามอาหารนี่ โอ้ยดูทุกคนดิ โอ้ตายแล้วเอาใส่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้เต็มเลย เดี๋ยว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  เอาเอาเอาเป็ดเป็ดมากินตรงนี้เป็ดมากินตรงนี้เอาเอาอย่าแย่งกัน อืมนี่ทุกคนดูโอ้เห็นหัวมันแล้วจับได้ด้วยเนี่ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเทให้เอาเอา เอาเอานี่เอาเอา โอ้โอ้เอาเอาเอา โอ้ยต้องหิวหน้าดูเลยเอาเดี๋ยวเทให้เดี๋ยวเทให้เอา เอาแบ่งแบ่งกันเอา เอานี่เอาเอาหมดซะแล้ว เอานี่เป็ดก็เป็ดเอาเอาเป็ดก็กินเอาเอาแบ่งแบ่งแพะมั่ง เอาเอาเอากินเอาให้กินเอาให้กิน เอาเป็ดก็กินเอา อืมนี่ เอาละเอา โอ้นี่ละ ดูทุกคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูด้านนี้เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ นี่ดูตัวมัน โอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วนี่หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้สีขาวน่ารักมากเดี๋ยวหัวติดนั่นน่ะเดี๋ยวหัวติดนั่นน่ะ อย่าออกมาอย่าออกมา อืม โอ้ด้านนู้นเป็นอะไรอะน่ะ ด้านนี้ โอ้ด้านนี้ก็ร้องโอ้ไม่มีให้ด้านนี้เลยเนี่ย โอ้หมดแล้วหมดแล้วอืมหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว วิ่งกันเต็มเลยทุกคนดู โอ้ดูโอ้ลานกว้างมากเลย โอ้ตัวนี้ ตัวนี้น่ารัก ตัวใหญ่มาก ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้ว มันไปแล้วโอ้ยขนฟูด้วย ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ใหม่เดี๋ยวเอามาให้ใหม่เดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่ โอ้ทุกคนดู อ๋อนู่นจะเป็นคอกมันนะครับ เป็นคอกสำหรับนอนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้อีก เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้อีก พี่เอาอาหารอีกพี่ เอาอาหารอีกเมื่อกี้เอาไปสองแล้ว เอาอีกเอาอีกสาม จะได้เป็นเป็นร้อยหนึ่งพอดี โอ้แย่งกันเลยเมื่อกี้ นี่มาเอาอาหารเพิ่มอีกทุกคน เป็นเป็นห้าถ้วยพอดี โอเคครับผม เออเที่ยวถ้วยเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาเอามาเลยยังอยู่นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวให้ด้านนี้มั่ง เดี๋ยวให้ด้านนี้มั่งด้านนี้ยังไม่ได้ เอาเอาเอามานี้มานี้มานี้ มาตรงนี้มาตรงนี้ เอายืนขึ้นยืนขึ้น เอานี่เอา เอายืนขึ้น อืมเดี๋ยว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 เทให้เดี๋ยวเทให้เอา เอา เอานี่เอาเอา เอาเอาเอานี่เอาแบ่งกันแบ่งกันเอาแล้วเอาเราชนกันแล้วชนกันแล้ว เอานี่เอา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  โอ้ยเอา โอ้ยหิวหิว เอาแบ่งกันแบ่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน โอ้ยสัมผัสอย่างใกล้ชิดเลยทุกคน เอาอย่าแย่งกันเอา เอาเอาช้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 าพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เอานี่ เป็ดก็เป็ดเอาเอาเป็ดเอา <laughs> โอ้เอาหิวน่าจะหิวน่าจะหิวเดี๋ยวหัวติดเข้าไปเข้าไปเร็วเดี๋ยวหัวติดเข้าไปนู่นเข้าไปข้างในนู่น หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนั่นเดี๋ยวหัวติดเดี๋ยวไม่บอกแล้วเดี๋ยวหัวติด เข้าไปเข้าไปข้างในนู่น เดี๋ยวไปเอาอีกถ้วยเดี๋ยวไปเอาอีกถ้วยนู่น นู่นด้านนู้นก็รอนู่น ตอนนี้ก็รอ เดี๋ยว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 เอามาให้ เดี๋ยวอีกถ้วยหนึ่งก่อนนี่อาหารอยู่นี่เอาเป็ดก็เดินตามเอามาแล้วมาแล้วมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ โอ้เต็มเลยทีนี้ จะโยนให้ยังไงล่ะเนี่ย ดูรอกันเต็มโอ้ยโอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเอานี่เอาเอา เอา เอาเอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน โอ้เต็มเลยทุกคน ดูนี่ กวางครับ ดูเต็มเลย ใครผ่านมากองบินห้านะครับ ที่อ่าวมะนาวนะครับไม่อาหารกันครับ ถ้วยละยี่สิบบาท โอ้น้องๆน่าจะหิวก็นี่ตัวสีขาว เอา ทำไมเป็ดไปอยู่ด้วยกับเขาแล้วนะหืม หมดแล้วไปแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว bye bye ไปแล้ว หมดแล้ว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 ไปแล้ว โอ้ตัวนี้เขาสวยมาก นี่ทุกคนดู โอ้ตัวนี้เขาสวยมากเลย พี่จับจับจับเขามันได้ไหมพี่ พี่จับตัวมันได้ไหมพี่ ว้าว อ๋อนี่เขาบอกก็จับได้นะครับนี่มันให้สัมผัสได้ด้วยทุกคนนี่ มาจับหน่อยมาจับหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่สัมผัสได้ด้วยทุกคน โอ้ยเชื่องด้วย ไปไปก่อนไปก่อนไปแล้วนี่โผล่หัวออกมาด้วยหัวติดนะเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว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  ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ค่อยมาใหม่ค่อยมาใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ย ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว โอ้ตัวนี้น่ารัก ไม่มีแล้วหมดแล้วไปแล้วบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว